I taught you
เอาไม่
all vocabularies that can be beneficial to do the exercise of WH questions or question words. That is why I would like you begin to complete the first page นะครับเติมแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่ง Fill in the blanks เติมในช่องว่าง with the correct question word คำแรกเตรียมโจทย์ W H O who ใคร เตรียมโจทย์ W H O who ใคร จดลงไปขอไอใคร W H O who ใคร W H O who ใครดับโจทย์เซ่
โอ้ไม่เอา
เร็วเร็ว W H O who ใคร
ยืมหน่อย
W H อ้าวปากกาไม่มีเหรออายืมของครูไปก่อนไป
ครับผม
W H O who ใคร W H O who ใคร W H O who ใคร เนื้อ
โอเค ไม่ต้องแล้ว
ต่อไปเขียนได้ยังคอไอใคร
ขอยืมด้วยร้อน เก็บตรง
อ่ะไม่ไม่เขียนคำแปลข้างบนลูก เขียนคำแปลข้างบนอย่างนี้ค่ะ
มึงติดหนี้กูเกือบหนึ่งปีเพราะมึงใช้เน็ตกูเกือบหนึ่งปี
เราเอาปากกา โอ้
จ่ายมาหนึ่งล้านเลย
กูไม่ให้
อ่าคำที่สอง W H A T what อะไรเขียน
ขอปิดเสียงก่อน ขอปิดเสียงก่อน
W H A T what อะไร W H A T what อะไรจดซิ W H A T what อะไร W H A T what อะไร ไอพีบ้าเอ้ย นี่ who ใครไม่ใช่
นี่ไง
My goodness เครียด
Stupid
เอาก็
นี่อย่าว่าเพื่อนลูก
ครับผม
who ใคร what อะไรต่อไป when W H E N when เมื่อไหร่จด W H E N when เมื่อไหร่ ไม่ใช่ค่ะ W H E N when เมื่อไหร่
นี่ครับ
W H E N when เมื่อไหร่ W H E N when เมื่อไหร่คำสุดท้าย where W H E R E where ที่ไหน W H E R E where ที่ไหน W H E R E where ที่ไหน
กูร้อนมากเลยอะ
ไอไอเห็นใจหนึ่งมันนิดนึงไอหนึ่งมันเป็นโรคภูมิแพ้ อากาศมันหนาว
หนาวเหรอร้อน
และพุทธกับกำแพงได้
กูนั่ง กูนั่งหน้า
ไปที่
เอาเอาอย่างนี้กัน เดี๋ยวถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งหนาวเดี๋ยวค่อยย้ายที่ก็แล้วกัน อ่า นั่งหลังไม่น่าจะหนาวออก
แล้วตอน
อ้าวพูดตามครูอ้าวดูดูตาม W H O
W H O
O ใคร W H O
W H O
O ใคร W H O จิ้มเซ่ W H O
W H O
O ใคร
ใคร
สอง W H A T
W H A
จะมองหน้าทำไม What อะไร
What อะไร
W H A T
W H A T
What อะไร W H A T
W H A T
What อะไร ต่อไป W H E N
W H E N
When เมื่อไหร่
When เมื่อไหร่
W H E N
W H E N
When เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
ประวานเจม W H E N
W H E N
When เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
ต่อไป W H E R E
W H E R E
Where ที่ไหน
ที่ไหน
W H E R E
W H E R E
Where ที่ไหน
Where ที่ไหน
W H E R E
W H E R E
Where ที่ไหน
ที่ไหน
โอเค
ข้อหนึ่งตอบหนึ่ง
อันเนี้ยมันจะลำบากนะ
ครับ
อ่าข้อที่หนึ่งเอิงเอยตอบเป็นอะไรขีดเส้นใต้ born B O R N born เกิด ข้อที่หนึ่งขีดเส้นใต้ B O R N born เกิด B O R N born เกิด ข้อที่หนึ่งเอิงเอยตอบเป็นไรลูก
วัดค่ะ
What What were you born คุณเกิดอะไรไม่ได้ค่ะ อ่าตอบอะไรครูปองข้อที่หนึ่ง When เมื่อไหร่ได้ นะข้อที่หนึ่งตอบ when เมื่อไหร่ได้ ข้อที่หนึ่งตอบ when เมื่อไหร่ได้ ข้อที่หนึ่งตอบ when เมื่อไหร่ได้ หรือจะถามด้วย where ที่ไหนก็ได้ ข้อที่หนึ่งตอบได้สองคำตอบคือหนึ่ง when เมื่อไหร่ กับ where ที่ไหน when เมื่อไหร่ where ที่ไหน when เมื่อไหร่ where ที่ไหนเอาตอบสักคำตอบหนึ่งเอิงเอย
ง่ายมาก
เอิงเอยเอาเป็นไรลูกอ่า when อ่าตอบเป็น when ไป
เอิงเอยเหมือนชื่อของคิงเลยอะภาษาจีนแต่มันไม่ใช่เอิงเอิงแต่ชื่อภาษา
อ่าข้อที่หนึ่งอ่าอ่านตามครู When were you born
When were you born
คุณเกิดเมื่อไหร่
คุณเกิดเมื่อไหร่
When were you born
When were you born
คุณเกิดเมื่อไหร่
เกิดเมื่อไหร่
When were you born
When were you born
คุณเกิดเมื่อไหร่
คุณเกิดเมื่อไหร่
อ่า ข้อที่สองตอบเป็น who ใคร
ครับผม
ข้อที่สองมี who ให้ตอบด้วยเหรออ่ามี ข้อที่สองตอบเป็น who ใคร ข้อที่สองตอบเป็น who ใคร
กูไม่ถามเหรอ
ไม่พอดีครูปองเขาตอบถูกเขาเป็นคนดี
คนนี้ช่วยสอนผมช่วย
วันนี้ช่วยสอนหนู
อืม ดีแล้ว ข้อที่สองตอบเป็น who ใคร ข้อที่สองตอบเป็น who ใคร ข้อที่สองอ่านตาม Who is your favorite actor
Who is your favorite actor
ใครคือนักแสดงชายที่คุณชื่นชอบ
ใครคือนักแสดงชายที่คุณชื่นชอบ
Who is your favorite actor
Who is your favorite actor
ใครเป็นนักแสดงชายที่คุณชื่นชอบ
ใครเป็นนักแสดงชายที่คุณชื่นชอบ
Who is your favorite actor
Who is your favorite actor
ใครเป็นนักแสดงชายที่คุณชื่นชอบ
ใครเป็นนักแสดงชายที่คุณชื่นชอบ
ข้อที่สามตอบอะไรปาวาน ข้อที่สามตอบเป็น what อะไร ข้อที่สามตอบเป็น what อะไร ทันไหมคะเอิงเอยข้อที่สามตอบเป็น what อะไร ข้อที่สามตอบเป็น what อะไร ข้อที่สามตอบเป็น what อะไร อ่าไปข้อที่สาม what are you
What are you
interested in
interested in
คนสนใจอะไร
คุณสนใจอะไร
What are you
What are you
interested in
interested in
คนป้าทำอะไรกัน
ถามว่าได้เท่าไหร่
เองชอบ
ผมถามว่ามันได้คะแนน
เองชอบปีโป้ใช่ไหม สารภาพมา สารภาพมา What are you
What are you
interested in
interested in
คนสนใจอะไร
คุณสนใจอะไร
What are you
What are you
interested in
interested in
คนสนใจอะไร
คุณสนใจอะไร
What are you
What are you
interested in
interested in
คนสนใจอะไร
คุณสน
ใจอะไร
สี่ปีโป้ตอบอะไร
Where
Where ที่ไหน ข้อที่สี่ตอบ where ที่ไหน เอิงเอยทันไหมคะ ข้อที่สี่ตอบ where ที่ไหน ข้อที่สี่ตอบ where ที่ไหน อ้าว เตรียมอ่านข้อที่สี่ Where do you come from
Where do you come from
คุณมาจากที่ไหน
คุณมาจากที่ไหน
Where do you come from
Where do you come from
เจมคนมาจากที่ไหน
คุณมาจากที่ไหน
Where do you come from
Where do you come from
คุณมาจากที่ไหน
คุณมาจากที่ไหน
ข้อที่ห้าวิทย์ตอบอะไร
เอ่ออะไร
What อะไร ข้อที่ห้าตอบ what อะไร ข้อที่ห้าตอบ what อะไร เอิงเอยทันไหมคะ ข้อที่ห้าตอบ what อะไร ข้อที่ห้าตอบ what อะไร ข้อที่ห้าตอบ what อะไร ไป What is your last name
What is your last name
นามสกุลของคุณคืออะไร
นามสกุลของคุณคืออะไร
What is your last name
What is your last name
นามสกุลของคุณคืออะไร
นามสกุลของคุณคืออะไร
What is your last name
What is your last name
นามสกุลของคุณคืออะไร
นามสกุลของคุณคืออะไร
อ่า ประเทศอะไรที่ไม่มีนามสกุลหนึ่งพม่านะเออเขาจะแต่ว่าเขาจะมีบอกว่าเป็นลูกของใครใช่ป่ะ ใช่ไหม
ผม
ประมาณนั้นป่ะ
อันนั้นมีนามสกุลนะครู
ไม่มี
มะไม่ปีโป้ก็ไม่มี
เขาบอกว่าเขามีนามสกุลอะเด็ก
แล้ว พ่อแม่พ่อแม่เราก็ไม่มีด้วย
เด็ก
ไม่มีปีโป้เป็นไทยใหญ่ไม่มี
เด็กชายอานนท์อะไรไม่รู้ในใน Messenger ในเฟซอะที่เราเห็นในเฟซ
อ่าครูก็เห็นเหมือนกันอ่ะอันนั้นนามสกุลตั้งเองใช่ไหม
R U
บุญกี้อ่ะ
R U หรือวุนกี้อะ
อ๋อไม่รู้ครับ
เอ๊ะที่เองบอกเองมีนามสกุลอะ
อันนั้นมันแสง อันนั้นไม่รู้ ลืมแล้ว
เออ
R U จำได้คือ R U
ไม่ต้องก็ไม่ต้องมีก็ไม่ต้องมีก็ได้นามสกุลไม่ต้องมีก็ได้
แต่เฟซเก่าของอานนท์นะเขียนว่า R U
แม่เราใช้ตอนนั้น
อานนท์อาอูเหรอ
แล้วเราก็ไปเล่นถ่ายรูปตัวเองเฉย
อ่ามาดูเนื้อต่อไปข้ออะไร
ข้อหก
ข้อหก
ข้อหกนะครับนะ ข้อที่หกตอบเป็นอะไรหนึ่ง
อีสานเก่ง
อ่าอ่าอ่า What
ถูกต้อง
ผิดเฉย
ข้อที่หกตอบเป็น who ใคร ข้อที่หกตอบเป็น who ใครผิดหกตอบเป็น who ใครแก้ด้วย who ใครหกตอบเป็น who ใครหกตอบเป็น who ใคร
เห็นไหมไม่เชื่อผม
หกตอบเป็น who ใคร
เห็นไหมไม่เชื่อ
หกตอบเป็น who ใครหกตอบเป็นอะไรหนึ่ง
กูใคร
who ใครหกตอบเป็น who ใครหกตอบเป็น who ใครเนอะอ่าไปข้อที่หก Who is your best friend
Who is your best friend
ใครเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ
ใครเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ
Who is your best friend
Who is your best friend
ใครเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ
ใครเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ
Who is your best friend
Who is your best friend
ใครที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ
ใครเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ
โอเค ข้อที่เจ็ดตอบเป็นอะไรวินเจ็ดตอบเป็นอะไร Page คือ page
ว่าอะไร
Where ที่ไหน ข้อที่เจ็ดตอบเป็น where ที่ไหน ข้อที่เจ็ดตอบเป็น where ที่ไหน
เห็นไหม
ข้อที่เจ็ดตอบเป็น where ที่ไหน อ่าเจ็ดไป Where does she come from
Where does she come from
เธอมาจากที่ไหน
เธอมาจากที่ไหน
Where does she come from
Where does she come from
เธอมาจากที่ไหน
เธอมาจากที่ไหน
Where does she come from
Where does she come from
เธอมาจากที่ไหน
เธอมาจากที่ไหน
ข้อที่ 8 ตอบอะไรจ๊ะเอิงเอย What เก่งมาก ข้อที่ 8 ตอบ what อะไร ข้อที่ 8 ตอบ what อะไร ข้อที่ 8 ตอบ what อะไร
ไป
ข้อที่ 8 ไป What is your
What is your
teacher's name
teacher name
ครูคุณชื่ออะไร
ครูของคุณชื่ออะไร
What is your
What is your
teacher's name
teacher name
ครูคุณชื่ออะไร
ครูของคุณชื่ออะไร
What is your
What is your
teacher's name
teacher name
ครูคุณชื่ออะไร
ครูของคุณชื่ออะไร
เนอะข้อที่ 9 ตอบอะไรครูปอง
แน่นอนอยู่ แล้วก็ตอบ
ที่ไหน
Where ที่ไหน พยายามอ่านอังกฤษสิผิดก็ผิดตอบ เรียนภาษาอังกฤษผ่านตอบไทยให้แซ่บเลยแปดสิบตอบ where ที่ไหนสิบตอบ where ที่ไหนสิบตอบ where ที่ไหน เออเอยทันไหมคะ
เก้า
เก้าตอบ where ที่ไหน ดีมากแสดงว่าเป็นคนดีตบมือให้หน่อย อันนี้เขาเรียกว่าเด็กสมาธิดี นะ ไม่เป็นโรคอเจ้า
ออพลาสติกด้วย
เออไม่เป็นโรคอพลาสติก
โอทิ
ออพลาสติกเหรอ
เออเก้าตอบ where ที่ไหนเก้าตอบ where ที่ไหนเก้าตอบ where ที่ไหนเอาไปเก้าเนี่ยอย่าเล่นกันได้ไหมตั้งไหนลองตั้งใจเรียนดิข้อที่เก้า Where do you live
Where do you live
คนอยู่ที่ไหน
คุณอยู่ที่ไหน
Where do you live
Where do you live
คนอยู่ที่ไหน
คุณอยู่ที่ไหน
Where do you live
Where do you live
คนอยู่ที่ไหน
คุณอยู่ที่ไหน
ข้อที่สิบตอบอะไรครูปอง
Where ที่ไหน
ปองไปตอบแล้วใช่ไหมเหรอครับ
อ่าปาวานตอบอะไรข้อที่สิบ
ข้อที่สิบตอบ
อีซูด
What
แม่
What ไม่ได้ ตอบเป็นอะไร
Where
Where ที่ไหน ข้อที่สิบตอบเป็น where ที่ไหน ข้อที่สิบตอบเป็น where ที่ไหน ข้อที่สิบตอบเป็น where ที่ไหนเอาไปข้อที่สิบ Where does she go out
Where does she go out
เธอออกไปข้างนอกที่ไหน
เธอออกไปข้างนอกที่ไหน
Where does she go out
Where does she go out
เธอออกไปข้างนอกที่ไหน
เธอออกไปข้างนอกที่ไหน
Where does she go out
Where does she go out
เธอออกไปข้างนอกที่ไหน
เธอออกไปข้างนอกที่ไหน
ต่อไป 11 ตอบอะไรปีโป้
What
What ดีมากเป็นการถามอาชีพ 11 ตอบเป็น what 11 ตอบเป็น what 11 ตอบเป็น what อ่ะไป 11 What does he do
What does he do
เขาทำอาชีพอะไร
เขาทำอาชีพอะไร
What does he do
What does he do
เขาทำอาชีพอะไร
เขาทำอาชีพอะไร
What does he do
What does he do
เป็นเขาทำอาชีพอะไร
เขาทำอาชีพอะไร
ไอวิทย์นะใหญ่นึกว่าครูไม่เห็นนะ เองชอบจับนู่นจับนี่ปีโป้เองเป็นอะไรเป็นอิโซเกะปะเนี่ยฮะ
ไม่จับเลยผมแค่ผมแค่ดู
เห็นจะจะเลยเดี๋ยวก็จับนู่นจับนี่ของเขา เป็นอิโซเกะเปล่า
ไม่ใช่ โอ๊ย
จับเห็นจับอีกทีหนึ่งนะ ลงเพจสุจินดาแน่ เออ บอกเด็กชาย it's okay อ้าว ต่อไป ข้ออะไร
สิบสอง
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 วิท
ตอบอะไร
สิบสองตอบเป็นอะไรเวทเพจสิบสองเพจไม่ใช่ where
อันเนี้ย
What อะไรเนี่ย
What อะไร What อ่า What speak English well อะไรพูดภาษาอังกฤษดี เพจ
เอออันเนี้ยอันเนี้ย
When เมื่อไหร่ไม่ได้ Who ใคร
ใช่แล้วค่ะ
สิบสองตอบ who ใครทันไหมคะเอิงเอยสิบสองตอบ who ใครสิบสองตอบ who ใครสิบสองตอบ who ใครเนอะสิบสองตอบ who ใครไป Who speaks English well
Who speak English well
ใครพูดภาษาอังกฤษเก่ง
ใครพูดภาษาอังกฤษเก่ง
Who speaks English well
Who speak English well
ใครพูดภาษาอังกฤษเก่ง
ใครพูดภาษาอังกฤษเก่ง
Who speaks English well
Who speak English well
ใครพูดภาษาอังกฤษเก่ง
ใครพูดภาษาอังกฤษเก่ง
สิบสามหนึ่งตอบอะไร What อะไรสิบสามตอบเนสิบสามตอบ what อะไรสิบสามตอบ what อะไร
อ่ะผมก็เขียนถูกแล้ว
อ่าสิบสามไป What would you like to eat
What would you like to eat
คุณอยากทานอะไร
คุณอยากทานอะไร
What would you like to eat เอาอีกแล้วนะ It's okay It's okay เราหันไปมองหน้าเขาทำไมเป็นเกย์
ผมยังไม่ได้จับเลย
บอกว่าอย่าเกย์
ยังไม่ได้ทำ
พูดไม่ฟัง
ไม่บอกว่าอยากกินขี้นะ
สิบสาม โด What would you like to eat
What would you like to eat
คุณคุณอยากทานอะไร
คุณอยากทานอะไร
What would you like to eat
What would you like to eat
คุณอยากทานอะไร
คุณอยากทาน
ยังเอก
ปลาวานยังมองได้เลยทำไมมันตีปลาวานนะ
ตาวานไปมองเขาทำไม
เนี่ยดูแบบเนี้ยอ้าวมันตีปลาวานเลย
แล้วเขาดูคำตอบเนี่ยเธอมองแบบจีบกัน
อ้าวผม
เอาแล้ว What would you like to eat
What would you like to eat
คุณอยากทานอะไร
คุณอยากทานอะไร
นะสิบสี่ตอบอะไรวิน
Where
ปอปอเอามือถือกดหาแม่เอิงเอยทีเดี๋ยวส อาหารไม่ทัน
สั่งอาหารไม่ทัน
อะไร
เอิงเอยเบอร์แม่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าสองสองเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหก
แป๊บนึงค่ะ
โอ้ยมองแบบนี้มองอ่างอยู่
เอ้ย
ใครใครบ่น
กูไม่ได้ไม่ได้ปวดไม่ได้ปวด
ปวดนี่ปวด
แล้วจะบ่นทำไมอ่ะถ้าไม่ได้ปวดปากนี่คือช้อนนี่คือช้อนพิเศษ
ศูนย์แปดห้า
อ๋อศูนย์คะแนนเหรอ
ช้อนสิคะแนน
ช้อนในวิในนี้มีในนี้อันได้ด้วยความรู้
ช้อนหมวกกันน็อก
ถ้าเราเอาไปกินปุ๊บเราจะฉลาดขึ้นสิบเท่า
เฮ้ยเอามาเอามาเดี๋ยวจะกินให้เอง
เฮ้ยเขาถ่ายวิดีโออยู่
ฮัลโหล
ทุกคน
อ่านะ เอาล่ะ เราก็จะมาดูกัน ข้อที่ 14 ตอบอะไร when where เพจตอบ when เมื่อไหร่14 ตอบ when เมื่อไหร่14 ตอบ when เมื่อไหร่อ่าไป 14 ตอบเออเอยทันไหมคะ อ่า 14 when will she come back
When will she come back
เธอจะกลับมาเมื่อไหร่
เธอจะกลับมาเมื่อไหร่
ดูชีต when will she come back
When will she come back
เธอจะกลับมาเมื่อไหร่
เธอจะกลับมาเมื่อไหร่
When will she come back
When will she come back
เธอจะกลับมาเมื่อไหร่
เธอจะกลับมาเมื่อไหร่
ต่อไป 15 ตอบอะไรคะเอิงเอย What ไม่ได้ค่ะลูก ตอบอะไรครูปอง
เออ where ที่
Where ที่ไหน 15 ตอบ where ที่ไหน 15 ตอบ where ที่ไหน 15 ตอบ where ที่ไหน เอาไป Where is her friend
Where is her friend
Staying now
Staying now
เพื่อนของเธออยู่ที่ไหนตอนนี้
เพื่อนของเธออยู่ที่ไหนตอนนี้
Where is her friend
Where is her friend
Staying now
Staying now
เพื่อนของเธออยู่ที่ไหนตอนนี้
เพื่อนของเธออยู่ที่ไหนตอนนี้
Where is her friend
Where is her friend
Staying now
Staying now
เพื่อนของเธออยู่ที่ไหนตอนนี้
บ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย.